ตัวเลขล่าสุดเนี่ยสรุปเมื่อคืนนี้เนี่ยปรากฏว่าอันดับ 1 เป็นจีนแล้วนะครับ ขึ้นไป 15 เหรียญทอง 7 เหรียญเงินกับอีก 9 เหรียญทองแดง ส่วนเจ้าภาพญี่ปุ่นเนี่ยหล่นลงมาเป็นอันดับ 2 ครับมี 15 เหรียญทองเท่ากัน แต่ว่าต่างกันที่เหรียญเงินกับเหรียญทองแดงฮะญี่ปุ่นเนี่ย15 เหรียญทอง แล้วก็ 4 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดงนะครับอันดับที่ 3 เป็นสหรัฐอเมริกานะครับ14 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดงอันดับ 4 ROC หรือว่ารัสเซียครับ8 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดง อันดับ 5 เป็นออสเตรเลียนะครับ8 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง ส่วนไทยเรามี 1 เหรียญทองครับอยู่ในอันดับที่ 31 ร่วมกับอีก 8 ชาติด้วยกัน ส่วนการแข่งขันในวันนี้ครับก็มีลงชิงชัยกันทั้งหมด 21 เหรียญทอง โดยทัพนักกีฬาไทยก็มีโปรแกรมลงแข่งขันอยู่หลายประเภทครับมียิงปืนชิง 1 เหรียญทองครับประเภทปืนสั้น 25 เมตรหญิงครับนภัสวรรณอย่างไพบูลย์ธัญพรพฤกษากรนะครับเริ่มรอบคัดเลือกเนี่ยเวลา 7 นาฬิกาส่วนกอล์ฟบุคคลชายวันที่ 2 ครับอติวิทย์เจนวัฒนานนท์กันเจริญกุลก็เริ่มตั้งแต่ 5:30 เป็นต้นไป ขณะที่ขี่ม้าประเภทอีเวนติ้งครับอารีณัฐฐาชวตานนท์และวีรพัฒน์ปิตกานนท์เวลา 8:30 น.ครับมวยสากลสมัครเล่นรุ่นไลฟ์เวท 57-60 กิโลกรัมหญิงรอบ 16 คนสุดท้ายนะครับสุดาพรศรีสอนดีไปเจอกับซิมรานจิตคอจากอินเดีย 9:48 น.ครับ ที่เรือใบก็จะมีประเภทเรเซอร์เรเดียลรอบคัดเลือกกมลวันจันยิ้ม 10:05 น.ครับแบดมินตันหญิงเดี่ยวรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับน้องเมรัชนกอินทนนท์ไปพบกับไต้ซื่อหญิงจากไต้หวัน 15:30 น.ส่วนว่ายน้ำก็จะเป็นฟรีสไตล์ 50 เมตรหญิงรอบคัดเลือกเจนจีราศรีสะอาดเวลา 17:38 น.แล้วก็มีกรีฑานะครับ 10,000 เมตรชายก็คือหนุ่มคิรินตันติเวช 18:30 น.วันนี้ครับ